แต่ว่าวิธีปลูกตอนนี้มันไม่ได้เห็น
อ๋อ อันนี้หญ้าก็ขึ้นมาโดยธรรมชาติ
ถ้าไปถ่ายที่แปลง ขึ้นธรรมชาติ
ที่มาดูดซับปุ๋ย
เพราะตอนนี้ยาง4 ปีครึ่งนี้เราต้องการความชื้นของดินอยู่ด้วยไม่อยากให้เปลี่ยนจนเกินไป
ก็คือมียางแซมมา
ไอ้นี่ ครับไอ้นี่ลุงจะถางปีละ1
เพื่
ครั้งแล้วตอนนี้
อที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับ
ใช่
ยางแล้วก็พื้นดินของเราด้วย
รักษาความชื้นไว้ด้วยเพราะว่าปัจจุบันแดดมันร้อนจ้า
แล้วต้นนี้ต้นอะไรฮะที่แซมอยู่ในตรงกลาง
ไอ้นี่ต้นกฤษณา
ต้นกฤษณา
แซมไว้เป็นพืชแซมเล่นๆ ไว้พอว่ายางก่อนเบิกกรีดเราก็ค่อย จัดการตัดไม้ขาย
ถือว่านำในส่วนของแนวคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ด้วย
ครับ
ก็คือมีพื้นที่ตรงไหนตรงนู้นทำอย่างนี้ได้ตรงนี้ทำอย่างนี้ได้
นี่กฤษณาตัวนี้อายุมัน3 ปีเพราะปลูกหลังยาง1 ปีนะแล้วก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยตัวไหนเลยนี่ใช้บุญพืชมาตลอด นะตอนนี้ความโตของมันก็ปาเข้าไป เกือบ50 เซนแล้ว
นานไหมลุงกว่าจะตัดขายได้สำหรับกฤษณา
ก็พืชตัวนี้ลุงไม่ได้ติดใจอะไรกับเขาแต่เห็นค่านิยมเขาใช้กัน ก็พวกให้กล้ามาลองปลูกเป็นการทดลอง นะครับ แต่ว่าเขาจะเจาะใส่สารให้มันเป็นอะไรเขาเรียกเป็นยา ที่เขาขายน้ำอ่ะ
อ่าฮะอ่า
ลุงก็ไม่ถนัดทีในพืชตัวนี้เพิ่งครั้งแรก
รู้สึกว่าพืชกฤษณาอย่างต้นกฤษณาเนี่ยเป็นไม้ที่จะใช้ทำเฟอร์นิเจอร์
ไม่ใช่ ไม่ได้เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ เป็นน้ำหอม
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการแรกของการผลิตยางพารากันเลยนะฮะ อันนี้คืออะไรครับคุณลุงครับ
อันนี้คือน้ำยางที่เราเก็บมาแล้วมาเตรียมทำแผ่น
อืม
เนี่ย
ก็คือ
1 แผ่นต่อ1 กิโล 2 ขีด
อันนี้หนึ่งถาดนี่กี่กิโล
1 กิโล 2 ขีด
1 กิโล 2 ขีด
ครับ
โอ้โห วันหนึ่งเคยนับไหมฮะว่าได้ประมาณกี่ถาด
นู่นเรามีบัญชีเป็นตัวอย่างให้
อ๋อมีบัญชีด้วยทางด้านนี้ฮะ หนึ่งถาดเท่ากับ1 กิโลกับอีก2 ขีดด้วยกันนะฮะ
ยกออกมาเลยคุณยกออกมาเลย
อ๋อ
เนี่ยเรามีเป็นเบอร์1 2 3 4 5 6 11 เบอร์ตรงเนี้ย
11 เบอร์
ครับ เนี่ย
โอ้โห
ตามที่ลง
คุณลุงฮะในส่วนของ น้ำยางจากปุ๋ยพืชกับปุ๋ยเคมีนี่แตกต่างกันตรงไหนฮะ
แตกต่างกันตรงที่ว่าเปอร์เซ็นต์มันดีกว่าทำให้น้ำยางมันแข็งกว่า
น้ำยางแข็งดีกว่า
แล้วของที่แน่ๆชัวร์ๆคือ มันทำให้หยุดย้อยเร็วกว่า ไม่ย้อยยืดย่นเล่นอยู่ทำให้ต้นสกปรกอะไรอย่างนี้ไม่มี
อันนี้ที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเป็นกระบวนการที่1
ครับ
ในส่วนของกระบวนการที่2ครับเป็นตรงไหนต่อนะ
ก็ไปดูในสวนต่ออีกทีหรือว่ามาดูโรงเก็บยางอะไรแล้วแต่
คุณลุงฮะที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นี่คือเขากำลังทำอะไรเหรอครับ
เขาก็ไปรีดน้ำให้มันบาง
อ๋อ ให้มันบางฮะ
รีดให้มันบาง ก็เรียกว่าจับลื่น
จากลื่นอ๋อถือว่าเป็นการรีด
รีด3 ครั้ง
อ๋อรีดทั้งหมด3ครั้งด้วยกัน
แล้วก็มาใส่จากดอก รีดน้ำเพื่อเราไปตาก
อ๋อเอาไปตากให้มันแห้งเร็ว
ให้มันแห้งเร็ว ครับ
พอรีดจากดอกเสร็จแล้วให้แห้งเสร็จแล้วเราเอาไปขายได้ยังครับ
ยัง
ยังไม่ขายแล้วไป
เราต้องผึ่งแดด
ตรงแดดตรงไหนครับลุง
2 วันนอน
ตามไปดู
ที่ตากลานตาก
ตามไปดูครับคุณผู้ชมครับ คุณลุงครับนี่จะต้องใช้ระยะเวลาในการผึ่งทั้งหมดกี่วันฮะ
2 วัน
2 วัน
ครับ
ผมสังเกตเห็นว่ามีเบอร์ด้วยเบอร์2
เราผึ่งแดดอยู่ 2 วัน ตามเบอร์ที่ตามบัญชี
อ๋อ
ทุกแผ่นใส่เบอร์กันไว้หมด
เบอร์2 3 วันด้วยกันเหรอครับลุง
2 วันตากอยู่ 2 วัน
2 วันตากไว้
ต่อไป2 วันแล้วก็เสร็จแล้วก็เก็บข้าวลง เนี่ยเขาเก็บเตรียมจะเข้าไปแขวนในโรง เป็นโรงเก็บ
นี่เป็นถือว่าเป็นโกดังเก็บยางแผ่นเลย
ครับ
แล้วพอเก็บเสร็จแล้วเอาไปไหนต่อครับคุณลุง
ก็พอถึงกำหนดยางแห้งเราก็ขายให้ตลาด
เราต้องเก็บไว้ในนี้นานไหม
ก็ปกติ10 วันเราขายครั้งหนึ่ง
คุณลุงนี่อย่างเขาขายเป็นกิโลหรือว่าขายเป็น
ขายเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่ฮะอย่างนี้
ณปัจจุบันนี้ก็110วันก่อนลุงได้112 บาท
112 บาท
ครับ
คุณลุงเคยนับว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณลุงขายได้ทั้งหมดกี่กิโลฮะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเอามาคำนวณในตรงนั้นแต่ว่าวันหนึ่งก็มันอยู่ที่ประมาณคร่าวๆนะ300 กว่าโลนะปัจจุบัน
300 กว่าโลโลละ112
ครับ
บาท
ครับ ยังแบ่งลูกน้องนะไม่ได้แบ่งได้คนเดียว
นี้ชินก็นั่งอยู่กับคุณลุงเพียรนะครับตลอดทั้งวันเลยที่วันนี้คุณลุงเพียรนั้นได้พาพวกเราทีมงานไส้เดือนดินแล้วก็ตัวชินเองนะครับไป ตะลุยแล้วก็ไปแบบว่าเสาะ ทุกซอกทุกมุมของสวนเลยแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ได้รู้มากขึ้นเกี่ยวกับพันธุ์ยางพาราด้วยที่คุณลุงนั้นได้พาไปก็คือมีทั้งพันธุ์อะไรนะคุณลุง
พัน RRIM 600
อันนี้พันธุ์ที่หนึ่งละ
แล้วก็พันสวย251คือเป็นยางศูนย์วิจัยการยางสงขลาเราเองตัวเนี้ย
อืม อ่าครับ
แล้วก็ BPM 24 เพราะที่สวนผมเป็นผู้รับเหมาปลูกนะ
อืม อ่าฮะ
ทีนี้ก็มีพันยางหลากหลายให้ลูกค้ามาเป็นดูเป็นสวนตัวอย่าง
อืมคุณลุงครับสวนใหญ่ขนาดนี้300กว่าไร่เนี่ยคุณลุงมีวิธีการบริหารจัดการยังไงฮะ
ก็ เราต้องขยันมาดู อย่างไงทำภาษาแบบบ้านๆนะไม่ได้เป็นนายอะไรกับลูกน้องก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม อ่าฮะ
ปกครองกันแบบตามคำพระเจ้าอยู่หัวที่ให้ไว้แหละ
อืม
ในกลุ่มของเศรษฐกิจพอเพียงเรามี ให้มีช่วยมี ทุกอย่างสวัสดิการต่างๆเราก็ให้เขามั่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะอย่าไปขี้เหนียวไอ้ตรงเนี้ย
อืมรู้จักให้
ถึง คนเขาจะอยู่กับเราได้
อืมให้ก่อนที่จะรับ
ครับ
โอเคคุณลุงฮะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา43ปีกับอาชีพเกษตรกรการปลูกยางพาราของคุณลุงเนี่ย มันต้องมีปัญหาอยู่แล้วแหละปัญหาที่เกิดขึ้นมันคุณลุงเจออะไรบ้างฮะ
โอ้ก็มันมีหลากหลายเลยเรื่องปัญหานี่
อืม อืม
มันมากเรื่องแรงจัดก็ไม่ดีฝนตกเยอะก็ไม่ดี
อือฮึ
นะปัญหาสวนยางพารานี่ มันเป็นพืชที่ กึ่งร้อนกึ่งหนาว
ครับ
นะไม่ใช่เป็นพืชเมืองหนาวหรือเมืองร้อน
อืม
ร้อนมากก็ไม่ได้ ความแห้งแล้งเกิดยางก็ไม่ออก
เออ
หน้าก็แห้ง
อะฮะ
เหมือนยกตัวอย่างเหมือนช่วงจากมกรามานะ
ครับ
ตอนนั้นยางเบิกกรีดกันไม่ได้หน้าแห้งไปเยอะ
อืม ครับผม
นะครับถ้าคนที่ไม่รักไม่สนใจจะไม่รู้ จะเอาไม่ได้
อืม อืม
เราต้องรู้ต้องเรียนก็
ครับ
ช่วงนั้น ในช่วงหน้าแล้งประมาณกุมภาถึงต้นมีนาก่อนเราปิดตัดใบอ่ะ ผมไปหยุดให้ตัดวันเว้นวัน
อือฮึ อือฮึ
เพราะแล้งจัด
ครับ
แล้วปีอื่นๆเราพักยางหนึ่งเดือนนะปีนี้ลุงพักมา2
ครับ
เดือน
อืม
จากกลางมีนานี่มาเบิกก็กลางพฤษภา
อืม
พอได้ผลถึงจะมาเบิกกรีด
อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยสังเกตในตรงนี้
อืม
ทีนี้เหมือนลุงบอกในคำแรกแล้วว่าลุงสร้างสวนเผื่อได้กินนาน
อะฮะ
ไม่ใช่จะมุทะลุอยากเอาอย่างเดียว
อืมคือเป็นการมองถึงภาพรวมไกลๆแนวโน้มภายในข้างหน้าวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่ในบัญญัติแล้วก็บรรทัดฐานอย่างนี้ตลอดไป
ไกลๆ ใช่แต่มีใจขวางอยู่อย่างหนึ่งว่า คุณจะทำอะไรก็ได้ถ้าใจไม่รักคุณไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าใจคุณรักคุณสำเร็จทุกอย่าง
อืม อือฮึ
เหมือนลุงทำสวนยางเนี่ยเพราะลุงรัก
อืม อือฮึ
ลุงรักสวนยางลุงรักต้นไม้ลุงเป็นชีวิตจิตใจเลยกับต้นไม้
เออ อะฮะ
วันหนึ่งลุงไม่ปลูกไม้สักต้นลุงอยู่ไม่ได้
อือฮึ
ไม่ไม้อะไรก็ได้ให้ลุงได้ปลูกสักต้น
อืม อืม
ที่สวนลุงมีครบนะมีทุเรียนเล็กน้อยมีมังคุด
อืม ลองกอง
ลองกองสตอวันนี้ถ้าไปสวนที่หมู่3เทพาจะได้กินสตอด้วย
สละ อืม โอ้โฮโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสมาถ่ายทำอีกไม
ถ้าไปถ่ายตามสวนแปลงโน้นเดี๋ยวได้กินสต่อ
พลาดนะเนี่ย
ได้กินลองกองแต่ตรงนี้เราทำแต่สวนยางอย่างเดียว
คุณลุงครับผมเชื่อได้เลยนะว่าตอนนี้ต้องมีพี่น้องชาวเกษตรกรหรือว่าคุณผู้ชมบางท่านที่กำลังชมอยู่ณทีวีเนี่ยสงสัยอย่างแน่นอนว่า อายุ60ปีเนี่ย คุณลุงปลูกยางพาราอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ก็อาชีพหลักๆคือยางพาราแต่ไม้ผลตัวอื่นเราไว้เพื่อได้
อืม
พักพวกมา
อือฮึ
ได้กว่า
อือฮึ
คนมาเยี่ยมได้กลับไปถือไป มันไปถึงครอบครัวคุณถามว่าเอามาจากไหนลูกสวนลุงเพียรคำนี้ลุงอยากจะได้ยินไปตลอด
อื ม
เพราะลุงเป็นผู้ชอบให้
อะฮะ
ถือเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงมาตลอด
อืม
ที่สวนแปลงโน้นลุงมีบ่อปลามีต้นไม้มีสารพัดตรงนั้นไว้เป็นที่รับแขก
คุณลุงครับผมเชื่อนะครับว่า หลายๆคนที่วันนี้ได้มีโอกาสดูเทปนี้กับทางรายการไส้เดือนดินเนี่ย เขาคงสงสัยอย่างแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้ำยางที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นไปจากสวนยางพาราด้วยกันเองในละแวกนี้ด้วย คุณลุงมีวิธีการดูแลรักษาเขายังไงบ้าง
ก็วิธีการให้
นะว่า หลายๆคนที่วันนี้ได้มีโอกาสดูเทปนี้กับทางรายการไส้เดือนดินเนี่ย เขาคงสงสัยอย่างแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้ำยางที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นไปจากสวนยางพาราด้วยกันเองในละแวกนี้ด้วย คุณลุงมีวิธีการดูแลรักษาเขายังไงบ้างครับ
ก็วิธีการให้ เราให้ปุ๋ยดูใบให้ดีนะอย่าใส่ปุ๋ยตอนใบอ่อน
อืม อืม
และก็อย่าใส่ปุ๋ยตอนดินแห้ง
อะฮะ
ในวิธีการของลุง
เออ
พอได้ความชื้นของดินแล้วถึงจะใส่ปุ๋ย
อืม
ฝนตกเยอะก็ต้องเบรกไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
เหมือนที่บอกว่า4 เดือนใส่ครั้ง
อืม
เราก็เฉลี่ยปุ๋ยให้ได้ตามมาตรฐานของมัน
อืม
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องมีเทคนิคในตัวเองตรงนี้
อืม
ต
มีเทคนิค้
อง มันจิตวิทยาตัวนี้มันเรียนรู้กันเอาเองนะมันไม่รู้จะทำยังไงจะให้ได้
นอกจากการใส่ปุ๋ยแล้ว การเอาใจใส่
การดูแลเอาใจใส่ลุงข้าวทุกวัน
ของต้นยางพารา อา
เช้าต้องตื่นนอนแล้วก็ถึงสวน
ครับ
เข้ามาดูใครกรีดไหมกรีดอย่างไรกรีดหมดไหมอะไรอย่างเนี้ย
อืม
มันคือเป็นกิจวัตรประจำวัน
อืม คุณลุงครับในส่วนของ การทำอาชีพเกษตรกรของลุงเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนว่าการที่คุณลุงนั้นมีโอกาสมาใช้ปุ๋ยแร่ธาตุธรรมชาติอย่างผลิตภัณฑ์ของบุญพืชอย่างเงี้ย คุณลุงว่าบุญพืชให้อะไรกับคุณลุงในตอนนี้บ้างอะ
ก็ให้ ความสบายใจตรงที่เราไปดูและความชื้นของดิน
อา
นะดินก็นิ่มโปร่งขึ้น
อืม
แล้วมีไส้เดือนขึ้นมาแล้วก็ทำให้ต้นไม้พื้นดินก็มีความชื้นดีขึ้น
อา
นะครับดินก็ไม่แข็ง
ครับ
แล้วก็ดูที่ใบยางเนี่ย
อืม
มันลูกมายืนดู จากเมื่อก่อนเราใช้ปุ๋ยตัวอื่น
อืม อืม
ใบมันห่างๆแต่ตอนนี้ใบมันไม่เป็นโรค ดำดูแล้วก็แน่น
อืม คุณลุงครับผมได้ทราบมาจากชาวบ้านแถวนี้ว่าคุณลุงเนี่ยตลอดระยะเวลาในการประกอบอาชีพเกษตรกรมาเนี่ยมีรางวัลเป็นเครื่องการันตีด้วย
ก็ในปี51นะ
อะฮะ
ก็ไปรับ ผู้นำอาชีพก้าวหน้าจากพระเทพ
เออ ประเทศ
ครับพอปี52ก็ได้รับเหรียญปรมาภิไธยอะไรเนี่ย นะ
อืม
จากพระเทพอีก
อืม
ก็
แล้ว
สองปีซ้อน
แล้วก็ได้ข่าวว่าย้อนกลับไปในปี 43
ปี43ได้เป็นเกษตรผู้นำดีเด่นของระดับเขต
อ๋อ
ในเขตภาคใต้เนี่ย
อะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันที่เป็นรางวัลที่ภาคภูมิต่อวงศ์ตระกูลและเกียรติยศด้วย
ครับ
สำหรับคุณลุงเองที่ได้มีโอกาสที่จะเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก็ภูมิใจมากในตรงนั้นเพราะว่าชีวิตนี้มันถ้าไม่มีโอกาสตรงนั้นไม่ได้คว้าหรอก
ครั้งแรกในชีวิต อืมคุณลุงครับท้ายรายการแล้วครับผมอยากให้คุณลุงนั้นได้ฝาก แง่คิดดีๆแล้วก็สิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่กำลังชมเราทั้งสองคนอยู่ในตอนนี้ด้วยครับ
ต้องชีวิตลุงก็ที่ถือมาตามนโยบายก็คือขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน
ครับ
เป็นข้อติดใจอยู่ในตลอดชีวิตและก็สอนน้องๆเด็กที่ในทำงานทุกคน
อืม
ให้ถือตัวนี้เป็นหลัก
ครับ
บอกอาชีพตัวนี้แหละที่จะพาคุณไม่จน
ครับ
ถึงใครๆก็ผมว่าถ้ายึดถือตรงนี้ได้คงจะไม่ลำบาก
ครับ
ผมเองจากชีวิตจริงมาจากศูนย์ไม่มีอะไรเลย
ครับ
มาสร้างตัวขึ้นได้ก็ด้วยความขยัน
อืม
ประหยัดอดทน
อืม
เป็นตัวหลัก นะครับ
อืมครับ
แล้วก็อย่าเห็นแต่ได้ให้เป็นผู้ให้กันมั่ง
คุณลุง อะฮะ ครับ
ผมเริ่มชีวิตให้มาก่อนตลอด
อืม
ทุกเรื่องเลยแม้แต่ตัดถนนหนทางถ้าเข้ามาหาลุงเพียรแล้ว เขาไม่ผิดหวังสักคน
ครับ
เหมือนที่เราผ่านเมื่อกี้ ในสวนลุง40 กว่าไร่ตรงนั้นขอข้างๆเขาไม่ให้แต่ลุงให้กลางสวน
อืม อืม
ก็พอลุงให้แล้วเขาก็ต้องให้เขาอยู่ไม่ได้เขาอาย ต้องเป็นผู้ให้ก่อนในอยู่ปากอยู่ต้น คนอื่นก็จะให้ตามมาเอง
ถือว่าตลอดระยะเวลา 40 กว่าปีครับคุณผู้ชมครับที่คุณลุงเพียรนั้น เป็นบุคคลอีกหนึ่งบุคคลที่ต้องบอกว่า ชาวจังหวัดสงขลาให้การยอมรับแล้วก็ให้การนับถือและเป็นที่รักของทุกๆคนฮะนี่คือหนึ่งเกษตรกรตัวอย่างวันนี้ผมและทีมงาน รายการไส้เดือนดินต้องขอบคุณคุณลุงมากนะครับ ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ กิฟต์เซตสวยๆนะครับจากรายการ ไส้เดือนดินมอบให้กับคุณลุงครับ